ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับทาง YouTube พี่น้องครับ เบิ่งเขาครับ เบิ่งเขาทุ่งนี้ เพิ่นเกี่ยวแล้วล่ะก็ฝนตกค่ำสามสี่มื้อแล้ว <coughs> โอ้ยเป็นตะลิโตนเกษตรกรแล้วครับ พี่น้องเอ้ยฝนตก บ่ถูกต้องตามฤดูกาล แย่อะไร เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย เปียกไปแล้ว นี่แหละครับปัญหาของเกษตรกร ปัญหาหลัก กว่าจะเป็นเขากว่าจะเป็นห่วง พอมาถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยว ก็มีอุปสรรคคือฝนเนี่ยครับ อุปสรรคหลักของเกษตรกรชาวไร่ชาวนา อยู่บ้านนอกคอกนาเฮา โอ้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเสร็จฝนตกค่ำสี่ห้ามื้อมันสิคุณภาพเขามันสิเฮ็ดไปได้ครับ เอาไปขายเขาก็กดราคานะครับฝนตกค่ำก็ว่าไป พี่น้องเอ้ยเป็นตะลีโตนเลยครับ เบิ่งว่า ตกก็บ่ตกค่อยๆเลยพี่น้องตกบักแฮงเลยครับตกโดนนำ แม่นบ่แม่